ขั้นตอนการใช้งานนะครับ อันแรกนะฮะให้เปิด Emergency ก่อนนะ เสร็จแล้วปุ่มนี้คือปุ่ม main เครื่องทั้งหมด นี่ เครื่องเขาจะทำการวิ่ง homing วิ่งกลับไปเซตค่าทั้งหมด โอเค เปิดเราก็เปิด Emergency ขึ้น เสร็จแล้วก็กดปุ่มสีแดง สีแดงจะเป็น main ทั้งหมดนะฮะ main ทั้งระบบไฟ เครื่องเวลาเปิดเสร็จแล้วเนี่ย พยายามอย่าให้มีอะไรเข้าไปขวางทางวิ่งเขา ให้เราเอาพวกงานพวกอะไรออกให้หมดก่อนนะฮะเพื่อเป็นการ safety เนาะ หลังจากที่เปิดขึ้นแล้วนะฮะเครื่องเขาจะวิ่งกลับไปมุม origin origin หมายถึงว่ามุมเริ่มต้น ที่เราเคยกด origin เลือกไว้เมื่อคราวก่อน หรือครั้งล่าสุดใช่ครับ พอเปิดขึ้นเสร็จแล้ว เราก็มาดูนะด้านข้าง ด้านข้างตรงนี้จะมีปุ่มสวิตช์ไฟสวิตช์สีเขียวๆก็คือสวิตช์ของ เลเซอร์นะฮะถ้าเราไม่ได้เปิดสวิตช์เลเซอร์ตัวนี้ใช่ไหมฮะ เวลาสตาร์ทอ่ะเครื่องวิ่งนะกดสตาร์ทอย่างนี้เนาะเครื่องวิ่งแต่เลเซอร์เขายังไม่ออก เราก็ต้องเปิดสวิตช์เลเซอร์ตัวนี้ด้วย แต่เลเซอร์มันถึงจะมีมานะครับผม แล้วก็มาดูใกล้ๆตรงนี้ครับผม ดูใกล้ๆ หยุดปุ่มหยุดนะฮะหยุดชั่วคราวกดนี้เครื่องหยุดชั่วคราว กด stop ยกเลิกการตัดล่าสุด นะฮะ
กดติดตามยกเลิกการตัดล่าสุด
ใช่ก็คือยกเลิกการตัดณขณะนั้นเลย แล้วก็ กดเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ในลักษณะการเลื่อนตัวนี้ ระวังไอ้แท่งไอ้ตัวสีแดงๆนะฮะมันจะไปเกาะตัวนี้ ให้เรา เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา บน ล่างนะครับผม เสร็จแล้ว
แล้ว ถ้ามันเกาะทำไง
จริงๆไม่ควรให้เกาะเลยครับ
ถ้ามันเกาะแล้ว
มันเกาะมันต้องตั้งใหม่ครับ
ตั้งใหม่
ใช่ครับ แล้วก็ปุ่มฮะแจ้งไปใกล้เนี่ยเดี๋ยววนอยู่ตรงนี้ก่อน ปุ่มนะฮะที่เราใช้ลิฟต์นะฮะลิฟต์ด้านข้างจะไม่มีลิฟต์จะมาอยู่ที่แกน Z นะฮะสังเกตดูนะกด Z ลบนะฮะดูเนี่ย Z ลบก็คือตัวนี้เขาจะทำงานนะ เห็นไหมฮะ Z ลบเนี่ย ขึ้นลง นะฮะ Z บวกคือขึ้น Z ลบคือลงนะครับ กดเข้าในก็คือแกน X แกน Y นะฮะเข้าในออกนอกแกน Y ซ้ายขวาเรียกแกน X นะครับผมปุ่ม U ไม่ได้ใช้แล้วก็ตัดระบบออกไปปุ่ม U ไม่มีฟังก์ชันนะครับผม
ก็คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย
ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะฮะของเราก็คือเลื่อนหัว นะครับเข้าไปหาจุด จุดมุมของแผ่นเสร็จแล้วกด Origin นะฮะกด Origin หลังจากที่กด Origin เสร็จแล้วให้เรากด frame เพื่อเช็คว่างานที่เราโหลดมาเนี่ยพื้นที่เท่าไหร่นะฮะเต็มหน้าไหมเพียงพอไหมที่ว่ามีแผ่นอยู่นะเพียงพอหรือเปล่า พอเราได้ตำแหน่งเสร็จแล้วให้เราตั้งโฟกัสนะครับตั้งโฟกัสก็คือเราเอาชิ้นงานเข้าไปนะครับผม ชิ้นงานเข้าไปอย่างนี้นะฮะเวลาตั้งนะครับ ให้ เสาเนี่ยให้มันอยู่ตรงแกนนี้นะฮะเราพยายามมองให้มันอยู่ตรงแกนนี้นะเพราะว่ามันจะได้ไม่โก่งนะมันจะได้ไม่โก่งเนาะถ้ามันอยู่ตรงแกน เราก็เลื่อนมาให้มันอยู่ตรงแกนเสาใช่ไหมเสา auto นะ พอมันอยู่ตรงแกนเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าโฟกัส กดโฟกัสขึ้นมาเสร็จแล้วให้เรากด enter นะฮะหัวเขาจะวิ่งเช็คโฟกัสอัตโนมัตินะครับผม มันจะขึ้นแบบนี้ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะฮะ
เอางานตัด
เราก็พร้อมจะสตาร์ทงานเลยอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็กดสตาร์ทเลย เสร็จแล้ว volume ตรงนี้หมายถึงอะไรนะฮะ volume ตรงนี้นะฮะเนี่ยตรงนี้ที่มันเขียนว่าเนี่ยตัวนี้หมายถึงว่ากำลังไฟที่เราปล่อยออกตอนนี้ปล่อยที่ 18 มิลลิแอมนะฮะ 18 มิลลิแอมก็คือเราใช้แค่ power แค่ 45% นะฮะในกรณีเนี้ยสมมติว่าเราตัดไปแล้วมันยังขาดแล้วมันยังเหลืออยู่นะฮะหมายถึงว่าเร็วกว่านี้ก็ขาดอีกเงี้ยเราก็สามารถลดมิลลิแอมแทนได้ ลดให้มันเหลือ 15อย่างเงี้ยเพื่ออะไรเพื่อประหยัดหลอดเลเซอร์ของเรายิ่งมิลลิแอมน้อยหมายว่าการใช้ปริมาณของหลอดเลเซอร์เนี่ยน้อยนะมันจะประหยัดและจะยืดอายุการใช้งานของหลอดได้ยาวขึ้น เพราะงานบางๆไม่จำเป็นต้องไปตัด power สูงๆนะตัด power ต่ำๆก็ได้ นะแต่ถ้าเราไม่ถนัด ตัวนี้เราเปิดที่ maximum ไปเลยหมุนสุดไปเลยนะแต่เราไปลดที่ ใน control เอาก็คือในโปรแกรมว่าเราจะตั้งไว้กี่เปอร์เซ็นต์ 45% 35% 50% อยู่ที่เราครับผม พอมันตัดเกินแล้วก็กดหยุดชั่วคราวแล้วก็กด stop ยกเลิกไป เห็นไหมฮะมันเกาะเห็นไหม เวลาวิ่งไปอ่ะที่ว่ามันเอียงอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเกาะอย่างนั้น ก็คือถ้าในขณะที่จังหวะจากจุดหนึ่งวิ่งไปหาจุดหนึ่งถ้าเกาะลากเนี่ยก็แผ่นก็เสียแน่นอนมันลากไปเลย นะฮะอันนี้หลักๆก็จะเป็นประมาณนี้และช่องนะฮะเอา ปุ่มด้านข้างนะครับปุ่มด้านข้างจะเป็นปุ่ม เปิด power นะฮะเพื่อให้เลเซอร์นะฮะทำงานถ้าเราไม่เปิดตัวนี้เลเซอร์จะไม่ออกนะครับผมเครื่องวิ่งแต่เลเซอร์ไม่ออก ปุ่มที่2นะฮะปุ่มแรกเป็น network ก็คือใช้สายแลนปุ่มที่2เป็น USB นะฮะ USB ก็คือถ้าวันหนึ่งUSB ตัวนี้นะไม่ผ่านนะฮะเราสามารถใส่ตรงU drive ได้นะฮะส่งผ่านแฟลชไดรฟ์ได้อันนี้ส่งผ่านสายอันนี้ส่งผ่านแฟลชไดรฟ์อันนี้ส่งผ่านสายแลนนะครับผมมีทางเลือกให้สามทาง
อันนี้แฟลชไดรฟ์
ใช่แฟลชไดรฟ์ อันนี้เป็น USB ที่เราเสียบอยู่เมื่อกี้
เสียบจากคอมพิวเตอร์มา
ใช่ตัวนี้ก็เป็น
สายแลน
สายแลนสายแลนมันจะเสียบผ่าน hub ก่อนนะครับก็คือผ่าน เราเตอร์ก่อนนะฮะค่อยส่งสัญญาณมา ต้องหาหน้าทีนี้ อันนี้คืออะไรบ้างอะไรบ้างยืนตรงไหน แล้วก็ด้านหลังนะฮะอันนี้เขาเรียกว่า chiller chiller ตัวนี้คุณสมบัติก็คือใช้ระบายความร้อน ใช้ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ที่หลอดเลเซอร์นะครับผม ตัวนี้ หลอดเลเซอร์นะเวลามันใช้งานไปนานๆนะครับหลอดมันจะร้อนถ้าอุณหภูมิสูงถึง 45-50 องศาใช่ไหมหลอดตัวนี้จะแตกเพราะว่ามันทนความร้อนได้ประมาณ 50 องศามากกว่านั้นก็จะแตกนะ แล้ว chiller ตัวนี้ข้างในเขาจะมีคอมเพรสเซอร์ในตัว ทำให้น้ำเย็นลงพอน้ำเย็นลงเสร็จแล้วเนี่ยเราจะดูอุณหภูมิที่ตรงนี้ครับ ว่าตอนนี้น้ำอุณหภูมิที่เท่าไหร่ ตอนนี้มัน 30 องศาอยู่ เครื่องเขาจะทำงาน อุณหภูมิที่ 26 ถึง 30 องศานะครับผมมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับเขาจะทำงานอัตโนมัติ
พี่สวัสดีครับ
ตัวนี้เป็นปั๊มลมที่ระบายความร้อนในกระบอกเลน จะระบายฝุ่นที่จะย้อนขึ้นไปในกระบอกนะฮะ แล้วก็ระบายแผลที่ตัดนะฮะ ไม่ให้แผลมันละลายติดกันนะครับผม ตัวนี้เป็น blower นะฮะ550 วัตต์นะฮะ เวลาเปิดเราควรจะเปิดแยกไม่ควรเสียบเข้าไปในเครื่องนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเราเสียบรวมกับไปในเครื่องนี้นะครับแรมของเครื่องมันจะไม่พอนะเต้าพวกนี้มันจะชอบไหม้นะครับผม เราควรเสียบแยกออกไปเลย แล้วก็ข้างในมันจะกินกระแสไฟสูง บางตัวก็เสียบ750 วัตต์ก็มีสายไหม้ที่ชอบไหม้อยู่ตรงบริเวณนี้นั่นหมายความว่ามันกินกระแสเกินไปแรงเกินไป หลักๆอะไรฮะ ตัวนี้ใช่ไหมฮะ ตัวนี้มันเป็นเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ก็ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ที่ติดมากับเครื่องเอาไว้เป็นเหมือนกับถ้าไฟตกไฟเกินไฟช็อตนะครับตัวนี้มันกระพริบก่อนคล้ายๆกับเบรกเกอร์ที่ติดอยู่บนคัทเอาท์นะครับคุณสมบัติเดียวกันครับผม แต่ว่าเขาจะมี เขาเรียกอะไรนะเขาจะมีการ safety ลัดวงจรไว้ให้ หลักๆก็จะประมาณนี้อ่ะ แยกมาดูนี่
ให้เก็บไปอยู่
แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าหลอดเลเซอร์นะฮะหลอดเลเซอร์ตัวนี้เป็นหลอดขนาดนะฮะ130 max 150 วัตต์นะ แต่ว่าถ้าติดมากับเครื่องมันจะเป็น option ก็คือ140 max 160 วัตต์เนาะ เป็นประมาณนี้ครับผม ระบบรางนะครับรางที่ใช้เขาเรียกว่าระบบราง V-slot นะฮะ ตัวนี้จะขับเคลื่อนได้ดีกว่าพวกระบบรางที่เป็น linear นะครับผม แล้วก็หัวกระบอกตัวนี้นะฮะมันจะมี2 option ที่ให้เลือกใช้ก็จะมี1เป็น auto focus นะครับ auto focus จะเอาไว้ใช้ในการปรับตั้งนะครับปรับตั้ง ขนาดความหนาของชิ้นงานแต่ละความหนานะครับโดยที่เราไม่ต้องนะครับปรับขึ้นปรับลงนะครับหรือจะปรับก็ได้ในอนาคตนะครับกรณีว่าสมมติตัวนี้มันเสียขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังใช้งานได้โดยที่เราเปิดตัวนี้นะครับคลายตรงนี้ออกแล้วก็สามารถสไลด์ ให้มันมีความหนานะครับของชิ้นงานที่วางอยู่บนชิ้นงานและปลายกระบอกนะให้ห่างกันที่ 6 มิล ครับผม ตัวนี้จะเป็นกล้องนะฮะกล้องตัวนี้เขาจะเอาไว้จับ mark นะฮะจับ mark เวลาตัดงาน สมมติว่าเป็นงานพิมพ์มานะครับงานพิมพ์มาแล้วก็จะแล้ว ด้านมุมด้านข้างนะเขาก็จะทำเป็น mark มาให้ เราก็จะเอากล้องตัวนี้ไปจับ mark ซ้าย mark ขวานะครับแล้วก็จะได้โหลดไฟล์งานเข้ามา มันช่วยก็คือเวลาตัดนะฮะตัดตามขอบของชิ้นงานถ้าเกิดมันไม่ตรงอ่ะกล้องตัวนี้มันจะขยับให้ ช่วย ขยับให้นะครับ เดี๋ยวกล้องตัวนี้เดี๋ยวจะสอนภายหลังนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้เก่งมาก เดี๋ยวผม โอเค เดี๋ยวเรา จะไม่สามารถทำมุมโค้งได้มุมเอียงได้นะครับผม นี่นะโหมดตรงนี้นะช่องแถวโหมดนะแต่ว่าบรรทัดของใครของมันเนาะสีดำ เราคลิกเข้าไป2 มิลเป็น speed 30นะ
2 มิลเป็น30
ใช่ครับไฟเนี่ยเอา45ไปก่อน
เหลือเนาะ
เรากดโอเค เวลาเราจะส่งนะฮะของเราจะใช้วิธีครอบนะครับสมมุติว่ากรณีมันมีเป็น20-30 อันนะครับ แล้วก็ copy แถว x นะฮะจากซ้ายไปขวาเอากี่ชิ้นครับเอา10 ชิ้นใช่ไหม
ชิ้น10 ชิ้น
แต่ละชิ้นห่างกันเท่าไหร่ฮะห่างสัก2 มิล
สอง
แล้วกดโอเคนี่นะครับมันจะไหลมาอย่างนี้นั่นแสดงว่าไฟล์งานเราทำแค่ไฟล์เดียวพอต้นฉบับทำแค่ต้นฉบับเดียวพอเสร็จแล้วเราก็ตัวเนี้ยครอบลงเราอยากจะ ลายเนี้ยหนาไหม เราลายแกน y นะฮะจากบนลงล่างเนี่ยจะเอากี่ชิ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็มากดที่นี่
อืม
ข้างล่าง อันนี้ก็เอา3แต่ละชิ้นก็ห่างกัน2
สาม
มิลเห็นไหม
ค่ะ
2 มิลแล้วกดโอเค กรณีมันมีเยอะแยะอย่างเงี้ยครับ ของเราเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราอยากจะเอาไปแค่3ชิ้นเราก็ครอบแค่3ชิ้น นะ
อืม
ลอกครอบไปแค่3ชิ้นแล้วเราก็โดดดาวน์โหลดไป กลิ่นนี่มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แจ็คสตาร์ทให้อีกหน่อย สตาร์ทให้อีกหน่อย
พี่ไก่ทันไหมคะออนลืมอ่ะ
อืม
หนูใช่หนูลืมอีกว่านี้ ต้องเหมือนกัน
กลิ่นนี้มันออกท่อใช่ไหมพี่
ที่เราไม่ได้เปิด
ท่อขึ้นข้างบน
กินให้หมดก่อน ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ ไม่เอาเดี๋ยวโดน
กลไกมันก็ไม่มีอะไรมากเลยนะ
น้องเอาตองสองน้องตองส่งเข้าไปในใต้โต๊ะลูก เร็วๆพี่ลีตองหิว
8 มิลลิแอม
ไม่อยู่จริงแล้ว ตัวท็อปครับตัวท็อป
ถามหาเลขเครื่องไม่เหรอซื้อหวย
มีไหมผมเอาด้วยพี่
ดูที่อยู่ตรงไหนเลขอะไร
จะซื้ออะไรซื้ออะ
นี่ไง105เบอร์โทรก่อนเลย 015เกิดมันออกขึ้นมาทำไม
หมายเลขราวสี่ตัวไปเลยพี่
เลขราวสี่ตัว7015เมื่อวานมันเท่าไหร่1128ซื้อ1ซื้อ812ออก811
แล้วที่หวยออกเนี่ย
วันนี้หวยออก ฉันจะซื้อหวยจนป่านนี้